สี่หมื่นเก้าพัน จาก iHAVECPU เครื่องนี้จุดเด่นอยู่ที่เคสครับ มันคือเคส Jonsbo ดี สามสิบเอ็ด Max Screen คืออันเนี้ยเห็นไหมมันเป็นเคสที่มีจอด้วยนะ อันนี้คือจอจริงๆนะครับ สามารถที่จะใช้เป็นจอแบบแสดงผล โอ เอส ดี ต่างๆนานาหรือว่าลง Windows ได้ภายในเครื่องเดียว iHAVE เนี่ยเซ็ตให้หมดแล้วในนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลอะไรนั่นเอง ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาจะแถมพัดลมมาทั้งหมดเลย ทุกช่องเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้นะครับก็คือเคสที่สวยครับ ดี สามสิบเอ็ด Max Screen สี่หมื่นเก้าพัน เนี่ยจะเป็น i ห้า สิบสาม สี่ร้อย เอฟ สิบ Core สิบหก Thread Turbo สี่จุดหก ครับ แล้วก็การ์ดจอที่เป็น RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ครับ เห็นไหมเนี่ย สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ พอดีแล้ว ทู เค โฟร์ เค ไหวแล้ว ในส่วนของอุปกรณ์ระบายความร้อนก็ไม่ต้องห่วงครับ จะเป็น Cooler Master Master Liquid สองสี่ศูนย์ แอล ตัว Core White นั่นเอง พร้อมกับแรมที่เป็นขนาด สามสิบสอง กิกครับ จากทีมกรุ๊ป Elite Plus ครับ สามสิบสอง กิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ ห้าพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ เมนบอร์ดเป็น เอ็ม เอส ไอ Pro บี เจ็ดศูนย์ เอ็ม พี Power Supply เป็น เอ็ม เอส พี Hydro Pro แปดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัท บอสซอเรเป็น Lexar เอส เอ็ม เจ็ดหนึ่งศูนย์ ครับ ห้าร้อย กิก รีด ห้าพัน รวมๆแล้วก็โอเคนะ สี่หมื่นเก้าพัน ได้เคสมีจอ